อย่าฝึกภาษาอังกฤษเด็ดขาดถ้าคุณไม่รู้2สิ่งนี้ ทุกคนคะโค้ชข้าวจะบอกว่า2สิ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆเลยที่จะนำพาคุณเนี่ยให้ประสบผลสำเร็จในการฝึกภาษาอังกฤษ และเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองนะคะ สิ่งแรกก็คือ ความอยากหรือความต้องการของเราเอง ทุกคนต้องมีความอยากหรือความต้องการเป็นของเราเองที่เราจะเรียนภาษาอังกฤษ อยากที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ อยากเขียนภาษาอังกฤษได้ อยากอ่านภาษาอังกฤษออก อยากสื่อสารภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติได้นะคะ เราต้องมีความอยากความต้องการสิ่งนี้เป็นที่ตั้งเลยทำไมเราต้องมีความอยากหรือความต้องการของเราเอง ทุกคนจำกันได้ใช่ไหมคะว่ามากกว่า10ปีที่เราเรียนภาษาอังกฤษกันมาตั้งแต่เด็กในห้องเรียน นั้นเรารู้ไหมว่าเราเรียนภาษาอังกฤษไปเพื่ออะไร เราไม่ทราบณตอนนั้นเราเรียนเพื่อให้สอบผ่าน เรียนตามหลักสูตรนะ เราก็เลยไม่ทราบว่าเรียนไปเพื่ออะไร จะใช้งานณวันไหนเราก็ยังไม่ทราบ สรุปสุดท้ายพอเรียนจบออกมากลับนำสิ่งที่เรียนมานั้นน่ะมาใช้กับในงานของเราเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นณวันเนี้ย ถ้าทุกคนจะตั้งใจฝึกฝนใหม่เริ่มต้นใหม่ หรือนำพื้นฐานที่เรามีอยู่แล้วจากที่เราเรียนในห้องเรียนเนี่ยมาต่อยอดออกไป เราต้องเสริมความอยากความต้องการตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะ ต้องมีความอยาก อยากมากๆเลย อยากให้มันเทียบเท่ากับที่ว่าเหมือนเราอยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้นเลย อยากกินชาบูอยากไปเที่ยว แล้วเราต้องทำทุกวิถีทาง ให้เราได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น ให้เราได้กินชาบูให้ได้นะ ให้ความอยากเกิดขึ้นแบบนั้นเลยนะคะ สิ่งที่สองซึ่งก็สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ความกล้า หรือความไม่กลัว ความมั่นใจ ทำไมต้องมีความกล้า นิสัยคนไทยทุกคนทราบดีกันอยู่แล้ว ว่าเราเป็นคนขี้เกรงใจ แล้วก็แคร์ความรู้สึกของคนอื่น สมัยในห้องเรียนลองนึกย้อนกลับไปนะคะ พูดนิดๆหน่อยๆ กลัวเพื่อนเขาว่า กลัวครูติ เอ้ย พูดไม่ตรง tense สำเนียงไม่เป๊ะ ไม่ตรงยังจะมาพูดอีก นั่นแหละ สิ่งนี้แหละตั้งแต่เด็กที่เราเจอมาทำให้เราอะ ไม่กล้าที่จะพูด ไม่กล้าที่จะเขียน ไม่กล้าสื่อสารกับชาวต่างชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดความกลัวความไม่มั่นใจต่างๆในอดีตออกไปให้หมด แล้วเรามาเริ่มต้นใหม่ เมื่อเราอยากเสร็จแล้วเราก็ต้องกล้า เราฝึกเราก็ต้องกล้าที่จะพูด กล้าจะสื่อสาร สื่อสารออกไปเลย พูดออกไปเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะผิดจะถูกนะคะ เพราะเอาจริงๆนะชาวต่างชาติที่เขาทำกันในเรื่องงานเนี่ย เขาเอาแค่ข้อใจความหลักเท่านั้นเอง เขาไม่มานั่งดูหรอกว่าคุณพูดผิดเขียนผิดหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นให้มีความกล้ามาเป็นอันดับที่2นะคะ สรุปนะคะ 2สิ่ง ความอยากและความกล้า ถ้าคุณมี2สิ่งนี้รับรองว่าคุณประสบผลสำเร็จในการฝึกภาษาอังกฤษแน่นอนค่ะ โค้ชข้าว confirm ค่ะ